สวัสดีจ้าวันนี้จะมาทำกระท้อนทรงเครื่องนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะใส่น้ำลงไป จากนั้นเราก็จะมาใส่เกลือใส่เกลือเยอะหน่อยนะคะ ใส่เกลือลงไปกระท้อนของเราจะได้ไม่ดำนะคะ ใส่เกลือไป 2-3 ช้อน ตามด้วยน้ำมะนาว น้ำมะนาวใส่เยอะหน่อย ประมาณนี้นะคะ จากนั้นทำให้เกลือละลาย วันนี้จะมาทำกระท้อนทรงเครื่องจ้ะ จากนั้นเราจะมาปอกกระท้อนก่อน กระท้อนซื้อมาลูกหนึ่งนะคะ ซื้อกระท้อนมาลูกหนึ่ง ปอกเปลือกก่อน นี้นำเสนอกระท้อนทรงเครื่องจ้ะ กระท้อนนี่หากินยากนะคะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้ากระท้อนก็จะมีกระท้อนขายอยู่ ก็ซื้อมาลูกหนึ่งก็แพงเหมือนกันนะคะ กระท้อนหนึ่งลูกก็แพงเหมือนกัน เราปอกเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะไปแช่น้ำเกลือที่กับน้ำมะนาวที่เราผสมไว้นะคะ ใส่น้ำไปอีกนิดนึง ใส่ให้มันท่วม จะได้ไม่ดำนะคะ โอเคแช่ไปในนี้เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันเลยจ้ะ น้ำจิ้มก็เราก็จะมีพริกขี้หนูสดแล้วก็มีกุ้งแห้ง มีถั่วลิสงแล้วก็มีหอมแดงเดี๋ยวเราจะมาซอยหอมแดงนะคะ <coughs> บางคนก็แต่ละสูตรไม่เหมือนกันบางคนก็จะใส่กะปิไปนิดนึง สูตรนี้เราจะไม่ใส่กะปินะคะสูตรนี้บางคนก็ชอบใส่กะปิไปนิดนึงนะเวลาเคี่ยวน้ำเชื่อมเนี่ยก็จะใส่กะปิไปนิดนึงโอเคหอมแดงซอยเรียบร้อยแล้ว พักไว้ก่อน จากนั้นเราก็จะมีน้ำตาลปี๊บ ไม่มีน้ำตาลทรายแดงนะคะเราก็จะใส่น้ำตาล ที่จริงเราไม่ต้องผสมกันน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายแดงนะคะไม่มีน้ำตาลทรายแดงก็จะใส่น้ำตาลปี๊บก็ผสมกับน้ำตาลทรายขาวไปนิดนึงนะจ๊ะ ใส่น้ำไปถ้วยหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะไปเคี่ยวใส่อีกนิดนึง ใส่น้ำไป2ถ้วย จากนั้นตามด้วยน้ำตาลปี๊บ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวน้ำตาลปี๊บไม่พอเดี๋ยวก็เพิ่มได้นะคะ น้ำตาลปี๊บเนี่ยก็จะใส่เยอะหน่อย น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บของเราก็อาจจะไม่พอนะคะ เดี๋ยวเพิ่มน้ำตาลปี๊บอีกนิดนึง เพิ่มน้ำตาลปี๊บอีกนิดนึงจ้ะ น้ำตาลปี๊บของเราไม่พอ ก็ต้องใช้เวลาเคี่ยวจ้ะ ต้องใช้เวลาเคี่ยวนะคะ ประมาณนี้โอเค ถ้าเหลือแล้วก็เก็บไว้ได้นะคะเก็บไว้ทำยำอย่างอื่นได้นะคะ จากนั้นเราก็จะเปิดไฟ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เปิดไฟเคี่ยวไปเรื่อยๆจ้ะ เคี่ยวน้ำตาลไปก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลทรายเข้าไปนิดนึง น้ำตาลทราย โอเคประมาณนี้ ตามด้วยเกลือ1ช้อน เกลือ1ช้อนเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวเรามาเติมได้จ้ะ ใส่เกลือไป1ช้อนแล้วก็เคี่ยวจ้ะ เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ มาค่ะน้ำเชื่อมของเราก็จะเหนียวได้ที่ประมาณนี้นะคะ ก็จะเหนียวประมาณนี้นะคะ พักให้เย็นก่อนนะคะ เหนียวได้ที่ก็ประมาณนี้นะคะประมาณนี้แหละ เราจะพักให้เย็นก่อนนะคะพักให้เย็นก่อน จากนั้นเราจะมาเฉาะ อันนี้นะคะ กระท้อนของเรานะคะเราก็จะมาเฉาะ เฉาะเฉาะเฉาะจนถึง ไส้มาเลยนะคะ เฉาะเฉาะ เฉาะ เฉาะจนถึงไส้เลยจ้ะ กระท้อนนี่ก็จะมีความเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานนะคะ เปรี้ยวอมหวานจ้ะ เปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานนะคะ โอ้ย เวลาเฉาะก็อย่าใช้แรงมากนะคะทีนี้เราจะมากดให้มันแตกกดตรงกลาง กดตรงกลาง กดแบบนี้ให้มันแบะออกนะคะ กดให้มันแบะออกแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะกดให้มันแบะออกแบบนี้ ใส่จานไว้ โอเค เดี๋ยวรอให้น้ำเชื่อมของเราเย็นตัวลงก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาปรุงจ้ะ มาจะพอเย็นตัวลงแล้วเราก็จะมาใส่เครื่องต่างๆลงไปนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไป ถั่วลิสงคั่วทุบพอบุบๆนะคะ หอมแดงซอยพริกขี้หนูกุ้งแห้ง ใส่ลงไป จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะมาราดใส่ในนี้เลยนะคะ โอเค เสร็จสรรพเรียบร้อย วันนี้นำเสนอกระท้อนทรงเครื่องนะคะ ง่ายๆ จะสูตรง่ายๆ นะคะ กระท้อนทรงเครื่องของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ